ก็ด้วยข้อวัดปฏิบัติ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เรา ได้ อบรมบ่มเพาะเอาไว้ ให้เป็นแนวทางแล้วเรานำมาประพฤตินำมาปฏิบัติ หลวงปู่เราจะเน้น จะเป็นหลักปริยัติก็เรียกว่าวัด14อาจาริยวัตรอุปัชฌายวัตร อันเตวสิกวัตร สัตถิงวาริกวัตร ท่านจะเน้นเรื่องนี้พูดแล้วพูดอีกสอนแล้วสอนอีก สาขาแต่ละสาขาก็นำไป ทำตามที่หลวงปู่ท่านสอน จึงเป็นจุดเด่นว่าแม้สาขาจะแยกย้ายกันออกไปอยู่หน้าที่ใดก็เหมือนกันหมด เพราะเอาจุด เริ่มต้นอันนี้ ถือประพฤติปฏิบัติจนได้เป็นนิสัย ทำเป็น พึ่งพาตนเองได้ ผู้อื่นมาอยู่ด้วยก็สามารถนำพาประพฤติปฏิบัติตามหลักนั้นได้ จึงเป็นเหตุให้ขยายออกไป เป็นสาขาทั้งในประเทศต่างประเทศ จึงเหมือนกันหมด ไม่มีที่แปลกต่างกัน ที่จะ ลักลั่นกันออกไป แต่ก็เอามา เฟ้นเอามา สอบสวนทวนถามเอามา ประชุมกันอยู่ปีละ2 ครั้ง เพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว ครั้งแรกก็ ต้นปีก็คือเนี่ย งานปฏิบัติธรรม เป็นอาจาริยบูชาเป็นการประชุมด้วย ข้อบกพร่องสาขาใดอะไร ที่ผิดบกพลาดบกพร่อง เกิดปัญหาจะต้องเอามาประชุมกัน ครั้งที่2ก็คือ16 มิถุนา ของทุกปี จึงเป็นเหตุให้คณะสงฆ์ของหนองป่าพง ยังอยู่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างจากที่อื่น ที่งอนแง่นคลอนแคลนถูกบาอาจารย์ จากไปแล้ว ก็มีความเสื่อมสลาย แยกย้ายกัน ทะเลาะเบาะแวงขัดแย้ง ไม่อยู่เป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะขาดหลัก